วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ Pre wash กันนะทุกคน Pre wash เนี่ยมีหลากหลายตัวเลยสำหรับตัวนี้จะเป็น Professional Pre wash จาก Nanolex นะครับ หน้าที่ของเขาเลยก็คือขจัดคราบเคลียร์พื้นผิวให้สะอาดก่อนทำการล้างจริงนะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันสามารถล้างแบบ touchless ได้ touchless ก็คือการฉีดล้างแล้วก็ทำความสะอาดผิว ให้ผิวสะอาดเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน หลังจากนั้นก็คือใช้แชมพูล้างได้ปกติเลยอ่ะพูดกันมายืดยาวและเรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ อัตราส่วนที่เราใช้เนี่ยหนึ่งต่อ สิบ น้ำเปล่า เก้าร้อยมิลลิลิตร น้ำยาอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับผสมใส่หัวปั๊มก็ได้นะฮะ หรือจะฉีดใส่ฟอกกี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นสเปรย์ไปที่ผิวรถได้เลยนะครับ จากในคลิปเนี่ยเราจะแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะจะได้เห็นถึงความแตกต่างกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง และขจัดคราบผิวได้จริงหรือเปล่า หลังจากที่ฉีดลงพื้นผิวแล้วนะครับ ไม่ต้องรอเวลาอะไรเลย เราสามารถฉีดน้ำแรงดัน High Pressure นะฮะ ดันน้ำยาออกได้ทันที และนี่ก็คือความแตกต่างของพื้นผิวกันนะครับคราบสกปรกเกาะติดไม่เหมือนกันเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับสังเกตได้ว่าจะมีคราบขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับติดอยู่ที่ผิวรถทั้งๆที่เราฉีดน้ำไปแล้ว แต่มันไม่ออก แต่ในทางกลับกันฝั่งขวาเนี่ยเราฉีดน้ำไปปุ๊บคราบขี้ดินคราบสกปรกออกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับใครที่ชอบเทคนิคการล้างรถแบบนี้ฝากติดตาม อี พี หน้ากันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ